ครับ สวัสดีครับ มาดู หม่อนตอนนี้เคี่ยว จนน้ำ หมดแล้ว ตอนนี้เหลือแต่เนื้อหม่อน ใกล้จะเป็นแยมแล้วครับ ก่อนหน้านี้ได้ใส่ น้ำตาล ทรายแดงลงไป มันสัก 2 ทัพพี เพื่อปรุงรสชาตินิดหน่อยให้มัน หวานน่าทาน ตอนนี้ออกเปรี้ยวอมหวานครับรสชาติ นี่
หนืดแล้ว
หนืดแล้ว ตอนนี้ก็คือมันเริ่มหนืดแล้วครับ ถ้ามันหนืดจน กวนไม่ไป เราก็ค่อยหยุดครับ มัน บอกไว้เลย อย่างนี้ต้องลองฮะ ไม่ลองไม่รู้ หม่อนก็ไม่ได้ซื้อครับ หม่อนจากสวนตัวเอง มีว่าจะทำสัก 10 กระปุก เอาไว้ทาน กับกาแฟ กับขนมปัง แล้ว พอช่วงท้ายๆก็จะใส่น้ำผึ้งไป
ยังไม่เหนื่อย เหนื่อยกว่านี้ก่อน